ประสบการณ์ส่วนตัวของนีน่าตอนที่นีน่าสิมาเกาหลีใหม่ๆ นีน่าภาวนาอย่างเดียวให้นีน่าผ่าน ตม. ให้ได้ พอผ่านมาแล้วนะคะ คิดอยู่อย่างเดียวค่ะ คิดว่าขอให้นีน่าได้มีงานเฮ็ด ได้ให้เถ้าแก่เพิ่นเปิดฮับเฮา ให้เถ้าแก่เพิ่นเมตตา เอ็นดูสงสารเฮา คิดอยู่อย่างเดียวค่ะ คิดว่าเข้ามาแล้วก็ขอให้มีงานเฮ็ดแค่นั้นพอ ในเรื่องค่าแรงค่าจ้างนี่คือพักไว้ก่อน ยังบ่คิดหยังนะคะ และทีนี้พอเข้ามาแล้วนีน่าก็ได้ไปเฮ็ดงานอยู่ฟาร์มหมูนะคะ เฮ็ดงานอยู่ฟาร์มหมูตอนนั้นนะคะ เถ้าแก่เพิ่นก็ให้สตาร์ทเริ่มต้นนะคะ 1 ล้านวอน ดีใจแฮงพี่น้อง ดีใจแฮงอีหลีนะคะ คือนีน่าต้องทำความเข้าใจกับพี่น้องก่อนว่า ระหว่างงานประจำกับงานอาร์ไบต์นี่มันบ่คือกันนะคะ มันต่างกันแต่นะคะ แต่นีน่าสิยกตัวอย่างของงานประจำขึ้นมาให้ฟังก่อนนะคะ บ่ว่าสิเฮ็ดงานอยู่ไสนะคะ งานประจำนะคะ เฮาก็ต้องสตาร์ทเป็นเลเวล คนมาใหม่ คนมาก่อน ค่าแรงเฮาสิไปท่อคนที่มาก่อนบ่ได้นะคะ อันนี้คือให้เฮาเข้าใจไว้เลย บางคนคิดว่า อุ้ย เข้ามาค่าแรงเท่านั้นเท่านี้ อย่าเพิ่งไปถามค่าแรงพี่น้อง ถามเจ้าของก่อนว่าเจ้าของสิเฮ็ดได้บ่นะคะ เพราะมันก็บ่แม่นทุกคนที่มาแล้วที่สิเฮ็ดได้นะคะ พอมาจากฟาร์มหมูนีน่าก็อยู่ได้เดือนหนึ่ง ก็ต้องย้ายไปอยู่สวนบักเขือเทศค่ะ ไปอยู่สวนบักเขือเทศก็ โอ้ย สอบประวัติพุ้นละ ขอเบิ่งรูปถ่าย ขอเช็คพาสปอร์ต เฮาเช็คทุกอย่างนะคะ เช็คภาษาว่าเฮามีความรู้ภาษงภาษาหยังบ่ เช็คเฮาหมดนะคะ แต่เพิ่นก็ยังเมตตาอยู่ ให้เฮาได้มีที่พักอาศัย ได้มีหม่องเฮ็ดงานนะคะ ดูแลเป็นอย่างดีค่ะ แต่บ่ได้เงินค่ะ 2 เดือนนะคะ เงินเดือนบ่จ่ายนะคะ เพราะมันอยู่ในช่วงหน้าหนาว เพิ่นบอกว่าเพิ่นบ่มีผลผลิตขาย บ่มีเงินมาให้นีน่าดอกนะคะ ก็เลยย้ายมาสวนหอมนะคะ ทีนี้มาสวนหอม ก็เฮ็ดได้เดือนหนึ่ง ก็เลยไปพ้อหมู่เฮ็ดอาร์ไบต์ หมู่อาร์ไบต์ก็ชวนมาเฮ็ดอาร์ไบต์นำกัน เปิดอาดลาดนำเขา จากมื้อนั้นจนมาฮอดมื้อนี้ก็ยืนอยู่ในสายอาจนทุกมื้อนี้ล่ะค่ะ ก็ในเรื่องของค่าแรงนะคะ เวลาสิไปไสมาไส เฮาเป็นคนใหม่นะคะ นีน่าก็อยากสิแนะนำ เขาให้เท่าใด ว่าแต่ว่ามีงานให้เฮาเฮ็ด มีหม่องให้เฮาอยู่ เอาไว้ก่อนนะคะ อย่าเพิ่งไปคิดหยังหลายนะคะ หาความรู้หาประสบการณ์นะคะ ให้พอมีวิชาติดตัวนะคะ แล้วสิไปไส สิย้ายไปไส ก็ค่อยว่ากัน อย่างน้อยก็ให้เฮามีเงินทุนสักก้อนก่อนเนาะ สู้ๆ เด้อค่ะ เป็นกำลังใจให้กับคนที่มาเกาหลีใหม่ๆ เนาะค่ะ สู้ๆ เด้อค่ะ